สวัสดีค่ะพวกเราอาแล้วเต็มเบ็มเบาๆนะทุกคนเพราะว่าคิดเนี้ยแม่ฝนจะมาแกล้งน้องเดียวแกล้งน้องเดียวแกล้งน้องเดียวก่อนแล้วกันอัดอัางเพราะว่าช่วงนี้โดนแกล้งเยอะตอนนี้น้องเดียวกำลังอาบน้ำอยู่นะคะด้วยความสูขร้องเพลงอยู่ในห้องน้ำ <c oughs> ถ้าออกมาจากห้องน้ำหาแม่ไม่เจอจะทำยังไงร,ร้องไงหรือเปล่า ฟาร์มาจะเป็นคนไปอาบให้แล้วก็เป็นนกต๊อเออนั่นแหละ <c oughs> มีกล้องสองตัวมีตัวนี้ครับในห้องนอนงั้นเดี๋ยวไปแอบเลยดีกว่าโดนแน่เดี๋ยว ลืมปิดไฟแฮะอ้าวแม่แม่อะไปด้วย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 ก็ไม่รู้อ้าวเหรอตัวเต้าจะไม่อยู่นักงไนรองเท้าทำไงเนี่ยทีเนี้ย บ้านเหรอได้แล้วหัวเรตรู้ได้ไงองีายอ้าวไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอะลูก แม่จะอยู่ได้ไงอุยดีมาก ถูกออกถูกถูกใส่เอ่งกว่น ดวอะรู้ฝนหรอเออทำไมรู้ป่ะเนี่ยว่าแม่แม่อยู่ไหนเขารู้เร็วอ่ะเจ็ตที่ว่าแม่แม่อยู่ตู้ไม้อยู่ตู้ไม้ไหนอุ้นะรู้ป่าฝนฮะเขาเห็นกล้องเว้ยว่าเราตั้งกล้องเขามองเดินมามองกล้องนี้ก่อนเลยกล้องนี้ย๊บเสร็จแล้วเขาเดินไปเห็นห้องเราปุ๊บเขาเห็นโกโปรต่อเว้ยแล้วหนูก็แอบมองกล้องด้วย เนี่ยแล้วในเดียวเดินมาเจอบเดียเด๋ยวก็จะเห็นโกโปรอีกตัวหนึ่ง<อ>เขาก็เลยรู้เลยว่าเราถ่ายคลิปเขาเ,าเอาตูดออกเป็นยังไงมางหาแม่แม่ไม่เจอไม่สน,น,นุกเลยนะอะไรนะคะไม่สนุกเลยนะไม่สนุกเลยหรอ<า> <laughs> แกลเดียวเดี๋ยวสนุกจังเลยเดี๋ยวจะแกลไปไหวเลยไม่เอา <laughs> ได้ปะป๊าป้าป๊าบี้ได้ปะป๊าไมวเร็วเดี๋ยวบอกว่าไม่ให้แกลเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปให้แกลปะป๊า,ปา,ปาป ไลฟ์ชิพนี้ถ้าอยากให้ป่าได้โดนแกงบ้างพอแล้วช่๊ยตาปูตา